ที่ได้มานะครับก็ ปัญหาสุขภาพนะครับเห็นอย่างนี้นึกว่าแข็งแรง <laughs> ก็เป็นมะเร็งลำไส้นะครับก็หมอบอกว่าอยู่ได้อีก10 ปี ครับอยู่ได้แค่10
อืม
ปีแล้วก็ คือทำทุกอย่างครับหาทุกอย่างที่บ้านก็สมุนไพรก็เตรียมทุกอย่างครับผมก็สืบหา search จนมาเจออูมิครับแล้วก็กิน จนประมาณ เดือนที่แล้วครับหมอก็นัดเช็คทุกอาทิตย์แต่เดือนที่แล้วก็นัดสวนแป้งอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ผ่าตัวเนื้องอกออกครับแล้วก็เช็คเซลล์มะเร็งแต่ปรากฏว่าผลออกมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ก้อนเนื้อที่จะผ่าออกไม่มีแล้วครับก็ เซลล์มะเร็งก็ไม่เจอครับแต่คือจะหมอก็จะเลื่อนไป3
เราไม่ได้ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เดือน6 เดือนครับเพื่อจะดูว่าเซลล์มันจะซ่อนตัวหรือไม่ใช่ครับ แล้วก็ สาเหตุที่เชื่อมั่นก็คือที่ผมเองก็เห็นผมดีขึ้นก็ได้สั่งไปกินด้วยสั่งตัว ผลิตภัณฑ์ของอาเจลไปกิน จนเขาก็การขับถ่ายก็ดีขึ้น จนมันไปเรื่อยๆครับผลิตภัณฑ์ขายตัวเองครับแล้วก็ที่บ้านแฟนเขาก็ซื้อต่ออะไรประมาณนี้ครับผมืก็
อ ม
ตัดสินใจก็ทำและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเมื่อหมอบอกว่าอยู่ได้แค่10 ปีผมก็ใช้10 ปีนี้ทำทุกอย่างครับให้เร็วที่สุดสร้างรายได้เร็วที่สุดความฝันก็คืออยากพาพ่อแม่เที่ยวรอบโลกครับจะต้องทำให้ได้ และเมื่อถึง10 ปีนั้นอยากจะขับเบนซ์ไปบอกหมอว่าเนี่ยผมอยู่ได้ถึง10 ปีแล้วนะ2 กล่องครับ
สองกล่องแล้วกินวันละกี่ซองคะ
กินครั้งแรก2 ซองครับแต่ตอนนี้ลดเหลือวันละซอง
อาการเป็นยังไงนะเป็นติ่งเหรอที่ลำไส้เหรอคะ
มีลำไส้อาการแรกจะเป็นเหมือนกับริดสีดวงนะครับ
อ่า
ก็คือถ่ายเป็นเลือด
มีเลือด
อ่า
ช่วงที่ผมฝึกสอนจะถ่ายเป็นเลือดทุกวันแล้วก็คือพอยืนรับเด็กหน้าโรงเรียนครับน่าจะมืดมืดเพื่อนก็บอกว่าขอร้องเหอะให้ไปหาหมอจึงตัดสินใจไปหาหมอคลินิกที่หน้ามอครับ หมอก็บอกว่าเป็นริดสีดวงก็ให้ยามากิน ครับพอกินเสร็จมันก็หายไปประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือถ่ายเป็นเลือดออกเยอะมากแล้วก็มันปวดที่ท้องครับแล้วเรารู้สึกเหมือนกับมีก้อนเนื้อออกมาซึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเป็นริดสีดวงที่ออกมาก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยเช็คดูก็เจอก้อนเนื้อ2 ก้อน ครับแล้วก็เช็คพันธุกรรมทั้งสองฝั่งทั้งพ่อแล้วก็แม่ก็มี เป็นมะเร็งครับก็ตาเสียชีวิตด้วยมะเร็งแล้วก็ปู่ก็เสียชีวิตด้วยมะเร็ง อะไรนะครับ
ใหญ่ กี่เซนฮะ
มันเขาวาดออกมาเป็นรูปใช่ครับมันเป็นเหมือน2 ก้อน แล้วก็ตอนที่สวนแป้งเข้าไปอ่ะ ก็คือที่ตกใจก็คือผมเข้าไปนอนในเครื่องมันเป็นเครื่องใหญ่ๆอะครับแล้วก็ให้คนนอนใช่ครับแล้วมันมีเครื่องที่ตรวจทั้งนั่นนะครับแล้วก็แต่ผมไม่ได้ยินว่าหมอมากี่คนแต่พอได้ยินแค่22ปีเองเหรอทำไมอายุน้อยจังอะไรประมาณนี้
MRI
ไม่น่าเลยพูดคือหมอก็พูดกันแต่ผมก็นอนตะแคงอยู่ก็เราก็เฮ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับก็เหมือนกับ ก็ตกใจนิดนึงครับแต่พอผลออกมา ก็ดีใจก็ happy ครับ
ตอนนี้ก็คือเซลล์มะเร็งไม่มีไม่
เขาหมอบอกไม่เจอครับ
น่าจะไม่มี
แต่แล้วตัวเลือดที่ตรวจเซลล์มะเร็งเขาตรวจไหม
เลือดเจอตรวจครับทีแรกผลเลือดที่เจาะเขาบอกว่ามีเหมือนกับไขมันในเส้นเลือด
อ่า อ่า
แล้วก็ สมองตีบเส้นเลือดในสมองตีบ ครับ
ตอนนี้ก็คือไม่เจอเซลล์มะเร็ง
ไม่เจอครับ
คือตอนแรกเจอแล้วตัวก้อนเนื้อก็ไม่อยู่แล้ว
ครับแต่ว่านัด ก้อนเนื้อ มันเหมือนกับ
มันฝ่อไป
เขาบอกใช่ครับแต่คือจะนัดเจออีกทีหนึ่ง3
อ๋อ
เดือนข้างหน้า
แล้วตอนนี้ถ่ายไม่เป็นเลือดแล้ว
ไม่ครับปกติครับ
นี่คือทานไป2 เดือนเหรอคะวันละ 1 ซองเหรอคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ลดเหลือวันละ1 ซองครับ
แต่ตอนแรกทานวันละ2 ซองเหรอ
ครับ
พี่ถ่ายรูปหนูไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปเขียนขออนุญาตโอเค
ได้ครับ
ต้องของ